สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียน if ซ้อน if นะ คืออะไร เวลาที่เราเขียนสูตรนะ มันจะมี if คือเงื่อนไขนะคะ ซ้อนกันอยู่หลาย ๆ ตัวนั่นเองนะอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ สมมุติว่าเรามีข้อมูลนะคะ ข้อมูลของเรามันจะมีเงื่อนไขเนาะก็คือถ้าได้เกรด A ถูกไหมคะ เขาจะได้ 10,000 ดังนั้น ตรงนี้คนที่ได้เกรด A เขาได้ 10,000 แล้วนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัวโปรเจกต์ถ้าผ่าน เขาจะได้เงินพิเศษ 5,000 นะ ซึ่งตรงเงินเพิ่มเงินพิเศษตรงเนี้ยเราใช้ if เดียวในการเขียนนะคะ ก็คือ if เพียงเงื่อนไขเดียวนั่นเอง แต่ทีนี้ในรอบของการจ่ายนะคะ มันมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นก็คือว่า ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่นะ ตรงนี้นะถ้าเป็นสำนักงานใหญ่เห็นไหม เราจะจ่ายที่ธันวา นี่แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นสาขานะคะ เราจะจ่ายที่มกราเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นเลย เราก็จะไม่มีกำหนดการจ่าย ดังนั้นมันจะมีการเขียน if นะคะ ซ้อนเข้าไปในสูตรเดียวกันก็คือ if แรก ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่จะจ่ายธันวา if ที่ 2 ก็คือถ้าเป็นสาขานะคะ เราจะจ่ายที่มกรานั่นเองเนาะอ่ะมาเริ่มต้นเขียนกันเลยนะ วิธีการก็คือใส่เท่ากับ if แบบนี้นะคะ เงื่อนไขแรกเลยนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเงื่อนไขที่เราจะเขียนมันเกี่ยวข้องกับช่องที่เป็นสถานที่ปฏิบัติงานถูกไหมคะ เพราะมันคือสำนักงานใหญ่ มันคือสาขา มันคือคนขับรถแบบนี้ ดังนั้นเราก็จะเขียน if if ตรงไหน if ช่องสถานที่ปฏิบัติงานคือตรงนี้นะคะ คือสาขาตรงนี้สำนักงานใหญ่นะ if อะไร if d8 นะคะ if d8 นะ ถ้า d8 เท่ากับอะไร ถ้า d8 เท่ากับคำว่าสำนักงานใหญ่นะคะ เราก็พิมพ์สำนักงานใหญ่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะสำนักงานใหญ่แบบนี้ อย่าลืมนะคะว่าถ้าข้อมูลมันเป็นเทคนะ เราจะต้องมีตัวฟันหนูคอมนะคะ อันนี้นะคะก็คือถ้า D8 หรือช่องสถานที่ปฏิบัติงานนะคะ มันเท่ากับสำนักงานใหญ่ จะให้ทำอะไร เราก็ใส่คอมมากั้นเข้าไปนะคะ เราจะให้ใส่ทำอะไรก็คือเราจะให้แสดงคำว่าธันวาคมนะ ก็คือรอบการจ่ายอยู่ที่ธันวาคม เราก็จะใส่คำว่า ธันวาคมเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย ธันวาคมก็เป็นเทคเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องใส่ฟันหนูเข้าไปคร่อมนะคะ อันนี้จบเงื่อนไขแรกแล้วนะ เราจะมาที่เงื่อนไขที่2ละ เงื่อนไขที่2นะคะ เราก็จะใส่คอมมาเข้าไปกัน จากนั้นใส่ if เข้าไปอีกค่ะ if แบบนี้ if ตรงไหนนะคะ ก็คือ if ที่เดิมเลยค่ะ if d8 แบบนี้นะคะ if d8 เท่ากับสาขาถูกไหมคะ เพราะว่าเงื่อนไขที่2ของเราคือสาขาถูกไหมคะ เราก็จะใส่เป็น if d8 เท่ากับสาขา สาขาเป็น text นะคะ เพราะฉะนั้นใส่ฟันหนูค่อมเข้าไปด้วย แบบนี้นะคะถ้า D8 เป็นสาขาเราจะทำยังไง เราจะให้แสดงว่ามกรานะคะ เพราะว่าเราจะจ่ายรอบมกราเราก็ใส่คอมมาเข้าไป จากนั้นก็ใส่มกราเข้าไปเลยค่ะ มกราคมอย่าลืมนะ มกราคมเป็นเทคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ฟันหนูค่อมเข้าไปด้วยอันนี้จบ2เงื่อนไขแล้วนะ แล้วถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้เลยล่ะ มันจะเป็นยังไง นั่นก็คือเราจะให้มันแสดงว่าไม่มีกำหนดนะคะ ให้มันแสดงว่าไม่มีกำหนดแบบนี้นะ แล้วอย่าลืมนะ ไม่มีกำหนดมันเป็นเทคเหมือนกันนะคะ ใส่ฟันหนูค่อมเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ปิดวงเล็บเลยค่ะ enter เลย นี่เห็นไหม ได้แล้วนะคะ ลอง copy สูตรลงมาดูนะคะมาเช็คดูนะ มาเช็คดู คนที่เป็นสำนักงานใหญ่ เห็นไหมคะ ข้อมูลมันจะขึ้นเป็นธันวาหมดเลย เห็นไหมนี่สำนักงานใหญ่ เห็นไหมคะ จะขึ้นเป็นธันวาเนาะ นี่ แต่ถ้าเป็นสาขา เห็นไหม มันก็จะขึ้นเป็นมกรา นี่ เห็นไหมคะ คนที่อยู่สาขา มันก็จะขึ้นเป็นมกรา และคนที่เป็นพนักงานขับรถ เห็นไหม มันก็จะขึ้นว่าไม่มีกำหนดนะคะ อันนี้คือวิธีการในการเขียน if ซ้อน if เราสามารถซ้อนได้เยอะกว่านี้นะคะ ถ้าเรามีเงื่อนไขที่มากกว่านี้ เราก็เขียนซ้อนกันไปได้เลย จนกว่าจะครบเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้นะ อันนี้คือวิธีการในการเขียน if ซ้อน if นะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน แล้วมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ